Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen.
โอ้
Because.
โอ้โอ้อะไรเนี่ย โอ้ยสองหนึ่งเฮ้ยโอ้โห
โอ้
กดได้ไปแล้วเว้ย
ยังไง เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับน้าตั้มนะฮะท่านสวัสดีอีกครั้งกับรายการ Bumper to Bumper แขกรับเชิญประจำนะฮะตอนนี้นะฮะ
เฮ้ย
ฮะ
รู้สึก
มาบ่อยนะ
อืม แต่ว่า เดี๋ยวคุยไปก่อนได้ไหมคือ
ดับเครื่องก่อนพี่
รู้สึก รู้สึก
ทำไม
รู้สึกแบบ
นั่นแน่
อยากอยู่ในรถอ่ะ
นั่นแน่ นี่เราอยู่กับ All New Hyundai Staria นะครับผม
อ่าฮะ
All New Hyundai Staria มาให้น้าตั้มนะฮะได้ลองขับกันดูนะ
ครับ บอกตรงว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้คือเห็นแต่ข่าวยังไม่เคยเห็นตัวจริงแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมาแล้วก็ได้เจอกันปะกันตรงๆตรงนี้เลย
นะ ครับ อืม อืม
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
โรโบคอป
<laughs> เห็นครั้งแรกก็ดูทุกคนจะเป็น feel เดียวเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะฮะว่าหน้าตามันประหลาด
มันดูมันดู clean clean อ่ะแล้วแบบ
อืมหน้าตาประหลาด
มันมันก็ประหลาดอะแต่ดูสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย
สวย
เฮ้ยมันดีนะ
อ่ามันดูมันดูมันดูทันสมัยมันดูล้ำสมัยนะฮะเปรียบเทียบกับคู่แข่งคู่แข่งเขาคืออ่า
มันดีนะมันดีนะ เออ อ๋อ
Kia Carnival
โอ้ยได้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 
นะเพราะว่ามันเป็นรถ segment เดียวกันเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่รถตู้รถตู้คือ
อืม อืม
เอช วัน
อ่าตัว เอชวัน
อ่า
คนละกลุ่มตลาด
อ่าอันนี้คือ MPV สิบเอ็ด
อืม
ที่นั่งซึ่ง
สิบเอ็ดที่นั่ง
เป็นกลุ่มเดียวกับ Kia Carnival
อ่า
นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า All New Hyundai Staria คันนี้จะสู้ Kia Carnival ได้หรือไม่แอนน่าไปลองขับกันไหมนะตั้ม
อืม แต่ข้างในดีมากเลยนะ
ใช่สวยนะฮะ
ข้างในแบบ ข้างในแบบกว้างดีกว้างดีกว้างดี
สวยนะฮะ
ชอบชอบชอบ
When I wake up,
อ่า
ตอนนี้ฮะน้าตั้ม
I feel cozy.
ครับผม
เราได้ขับ All New Hyundai Staria กันแล้วนะนะ
Staria มันออกเสียงว่า Staria ใช่ไหม Staria
Staria Staria
มันไม่ มันไม่ค่อยเข้าปากเวลาเรียกอ่ะ
Staria
ผมจะเรียกติดว่าโรบอคอปทุกทีเลยตั้งแต่เห็นตั้งแต่หน้า
โรบอคอป
เพราะว่าตรงไอ้ไฟไฟด้านหน้าเขาอะที่เป็นไฟ
อ่า
daytime นะ
ครับ
ยาวๆ
อ่า
ผมว่าดีไซน์อย่างนี้มัน มันก็แปลกใหม่ดีนะแรกๆมันก็ไม่คุ้นตา
มัน มันเขาเรียกว่ามันเป็นการดีไซน์ของอนาคตดีไซน์มายังไงก็อย่างนั้นนะอืมล้ำล้ำ
คือล้ำนะ ล้ำนะ เนื่องจากที่ได้ลองลองมาเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถมัน control ได้ดีมากอะพวงมาลัยค่อนข้างเบาก็จริงแต่ว่า
ชอบไหมอืม
เฮ้ยดีดี
พวงมาลัย
น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ย
อืม
อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันค่อนข้างเบานะ
ใช่
แต่แต่พอใช้งานจริงๆแล้วอ่ะในความหน่วงที่มันมีอ่ะมันถือว่าแม่นยำนะ
คือพวงมาลัยอันนี้มันสามารถแปรผันได้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ในเมืองหรือเวลาเราจะกลับรถจอดรถแล้วจะหมุนพวงมาลัยเนี่ย
ฮะ อ่า
พวงมาลัยมันจะเบาทำให้เรา
คล่องตัวมาก
ทำทำให้มีความคล่องตัวในการขับขี่ที่ดี
อืม
นะครับใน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 ระหว่างที่เราขับขี่ในเมืองเออ
เพราะบางทีอย่างถ้าเวลาเราใช้มือเดียวแล้วคลึงอย่างเงี้ย
ครับ เนี่ย
เนี่ยเบามากเลย
เห็นนะ เออเห็นนะ
เบามากเลย
ยังไงโอ้โห
แต่ว่าแม่นแม่นดีแล้วมันไม่ใช่เบาแบบพวงมาลัยไฟฟ้าแห้งๆไงมันเหมือนมีอารมณ์เหมือนในไฮดรอลิกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แม่นอืม ใช่ ใช่นะดูอัตราเร่งของเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
แรงม้านั่นว่ามันจะดีเหนือกว่าคู่แข่งหรือเปล่านั่น
นี่พ นี่พาไปหวดเลยนะเนี่ย
เงา มันต้องอย่างนั้นเออใช้นักกอล์ฟให้เป็นประโยชน์
<laughs> เอามาแจมให้เป็นประโยชน์เลยใช่ไหมอ๋อ
เออเออมันจะได้มีแบบสองความคิดเห็นหรือมันยังไง
อ่าแต่ต้องบอกกันว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันคนละกลุ่มกับ เอช วัน นะ
คนละกลุ่ม
คนละอย่างกันอ่าอันนี้ผมอยู่ในโอ้ยผมซัดโหมดสปอร์ตเลย
นะคนละกลุ่ม อ่ะมาลอง ยังไงฮะ
อื ม มาแบบเรื่อยๆนิ่งๆ
อ่ามาแบบนุ่มนวลแต่ขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ
โอ้ไหล
ขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะผมบอกให้นะฮะความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ค่อนข้างไหล ค่อนข้างไหลเลย คืออารมณ์ของเกียร์ผมว่ามัน
เกียร์เป็นไง
มันไม่ได้สับซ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 ับนะ
อ่า
มันปล่อย ไหลรูดไปเรื่อยๆเลย
smooth smooth อ่า ต้อง นะ
โอ้แต่ว่าเรื่องของช่วงล่างกับพวงมาลัยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยผมชอบ
เป็นไงฮะ ระบบช่วงล่างเมื่อกี้ที่ผมได้ลองมานะ
อืม
อ่ะยังเรายังไม่พูดพูดแม่งเอา
อ๋อ อ๋อ อ๋ออะไรเนี่ยโอ้ย
อันนี้คืออันนี้คือคันนี้นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
มีกล้องรอบคันอันนั้นคือกล้องที่มองที่กระจกมองมองมองข้างเพื่อ
โอ้ เออ
ลดจุดบอดของกระจกมองข้างลงนะฮะอ่าอันนี้
โอ้ โหนี่แจมอันนี้แจม
อ่าเป็นไง
โอ้ยอันนี้สุดอันนี้สุดโอ้ยตื่นเต้นโอ้เพิ่งเคยเห็น
อ่าเป็นไงฮะ เอออันนี้ เรามาดูกันนี่อัตราเร่งก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงช่วงล่างอัตราเร่งก่อนมาแล้วกันอ่ามาเข้าโค้งดูสาดเข้าไปเลยฮะนะ
<laughs> อืม
เป็นไงฮะ
โอ้เข้าโค้งที่ความเร็วมาแปดสิบนะเมื่อกี้อ่ะ
เป็นไงครับ อืม
โอ้ยค่อนข้างนิ่งแบบนิ่งเลย่นะ
ใช
คืออารมณ์ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันเป็นรถรถ MPV หรืออะไรเลยเพราะว่าด้วยตัวถังที่มันทรงแบบนี้คือ
ครับ ทรงทรงสูง
คนจะรู้สึกว่ามันเป็นรถตู้การ control มันจะ
กลัวจะโคลง
ใช่แต่นี่ไม่เลย
อืม ไม่มีโคลง
นี่ความเร็วที่แปดสิบ
ผมบอกให้ว่าเข้าโค้งไม่โคลงอืม
ผมดันเข้า
เนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
ฟีลลิ่งการขับเหมือนขับรถ เก๋ง
ใช่ใช่
อืมเหมือนขับรถซีดานปกติ
มันจะมีแค่ว่ามันสูงแค่นั้นเอง
ใช่
มันสูงแต่ว่าไอ้ทัศนวิสัยเนี่ยด้วยบานกระจกด้านหน้าด้านข้างมันกว้าง
ครับ ครับ ใช่
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันมันโปร่งดีอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยผมยังไม่ได้ลองโหมดแบบ
อ่าคือคันนี้นะฮะเพื่อนๆมีอยู่สามโหมดการขับขี่นะครับจะมี
normal เลยอ่ะ
normal นะครับมี
อืม
eco แล้วก็มี sport นะครับผมเราสามารถเลือกได้ตามการใช้งานนะฮะอยู่ในเมืองก็จะเป็นโหมด
ครับ
eco นะครับ
อืม
ถ้าอยากซิ่งหน่อยก็จะเป็นโหมด sport แล้วก็โหมด normal นี่คือก็ใช้งานปกติทั่วไปนะครับผม
อืม น้ำหนักเบรกก็ไม่ต้องไม่ต้องลึกมากกดไปสักประมาณสักแค่อ่าสิบเปอร์เซ็นต์ลงไปแค่นั้นเองก็ก็ก็
นะ เป็นไงฮะ อืม ครับผม อ่า
ก็ค่อนข้างจับแล้วล่ะ
อ่านะ
โอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นะ
แม่เอ๊ะผมลองผมลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายอ้าไฟเลี้ยวซ้ายก็มีโอ้
เอาอย่างนี้ อ่ามีเหมือนกัน มีเหมือนกัน
เปิดเลี้ยวขวาก็มีเออ
เพราะว่าหน้า หน้าหน้าไอไอจอแสดงผลตรงตรงตรงคนขับเนี่ยฮะจอจอตรงมาตรวัดตรงกลางเนี่ยมันเป็นแบบ full digital นะนะตามใช่มันสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยนะตรงนั้นอ่ะอื
เออเออเออ เออ ฟูดิจิตอลเลย อื
ม
มคือเฮ้ยคือมันว้าวมากแล้วมันเราไม่ต้องละสายตาเลยถึงแม้ว่าบานกระจกข้างกระจกมองข้างจะใหญ่นะ
ครับ ครับอันนี้มีประโยชน์มากฮะ
แต่นี่มีประโยชน์จริง
ครับมีประโยชน์จริงๆเพราะว่าบางทีเรา
ๆโอ
มอเตอร์ไซ้ค์มาด้านข้างอย่างเงี้ยเรา กระจกมองข้างมีจุดอับแต่อันเนี้ยลดลดจุดอับ
มันลดจุดบอดเลย
ลดจุดบอดลงนะครับผมอันนี้นะตั้ม
แบบดีมาก ครับ
นะตั้มเคยขับ Kia Carnival มาแล้วใช่ไหม
เคยเคยเคย
อ่า feeling เทียบกันอัตราเร่งก่อน
อัตราเร่งผมว่าตัวนู้นเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่า
อืม ได้เปรียบกว่า
หนึ่งด้วยของตัวถังของเขาอ่ะค่อนข้างได้เปรียบแล้วมันเตี้ย
อ่า ครับผม อ่า
ยาว
ถูกต้อง
อันเนี้ยเป็นแนวสูงแล้วก็ยาวด้วยแต่ว่าการขับเนี่ยเรื่องของช่วงล่างเนี่ยผมว่า
ครับ ครับผม อืม ช่วงล่างอืม
กินกันไม่ลง
ครับผม
ผมว่ากินกันไม่ลงนะส่วนตัวนะส่วนอัตราเร่งอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าทางตัวนู้นเนี่ยเขาค่อนข้างจะได้เปรียบกว่านิดหน่อย
อ่า มันสปอร์ตกว่า
ใช่แต่พอเรามาดูเรื่องของตัวถังอ่ะ
อืม อืม
ไซส์แบบนี้อ่ะกับการขับแบบนี้ผมว่าเฮ้ยมันค่อนข้างเหนือถ้าพูดถึงว่ารถ
อืม ผมว่าเกินพอ
body ในกลุ่มเดียวกันนี้นะ
ครับ
อันนี้ถือว่ามาดีเลยแล้วก็ขับสบายมากด้วย
อืม ถูกต้อง อันนี้ครับเพื่อนๆคือ feeling ของทั้งสองคันเนี้ยถึงแม้จะเป็นคู่แข่งกันนะ
อ่า
แต่มัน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 มีความแตกต่างไปคนละเส้นทางเลยนะ
อืม
คือไอ้ทางนั้นอ่ะ เอารูปทรงภายนอกก่อนรูปทรงภายนอกเขาจะออกแนวแบบสปอร์ตนะครับของของ
อืม
Kia Carnival นะฮะก็จะออกแนวสปอร์ตแนวแบบ หรูหรานะครับแต่ของ
อ่า
All New Hyundai Staria คันนี้นะฮะมันออกแนว ทันสมัยน่ารัก
แล้วใช้งานแบบเป็นครอบครัว
ถูกต้องแล้วด้วยหลังคาของเขาเนี่ยสูงกว่า
เออ
Kia Carnival
อืม
มันทำให้ภายในห้องโดยสารน่ะเพื่อนๆมันโปร่ง
โหโปร่งมาก
มันโปร่งแล้วมันอเนกประสงค์พูดถึงความอเนกประสงค์ภายในคันนี้
อืม
All New Hyundai Staria อเนกประสงค์กว่าเยอะ
โอ้เยอะแล้วแล้วพอได้ลงมานั่งปุ๊บนะ
ครับ ครับ
อารมณ์ผมเหมือนกับว่าอ่านั่งรถไซส์ใหญ่ในยุโรปอะพวกพวกเอ่อจัมเปอร์พวกอะไรพวกเนี้ย
อืม นะ นะ นั่น อืม
คืออารมณ์เนี่ย cockpit ตรงเนี้ย
ใช่
ผมว่ามันมันมีความใกล้เคียงกันมากเลยแล้วมันทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหม
อืม อะไรฮะ
พอลงมานั่งอย่างเงี้ยมองพื้นที่ห้องโดยสารทั้งหมดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ใครที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวจัดมันให้เป็นรถ camper van ได้เลยนะจริงๆ
ถูกต้องอันนี้คือ point หลักเลยเพื่อนๆอันนี้คือ
<laughs> เออ
point หลักเลยใครอยากได้ camper van นะครับขับรถออกไปท่องเที่ยวจอดนอนชิลๆนะฮะโอ้อันนี้
อืม คือคุณอาจจะแค่พับเบาะไม่ต้องตกแต่งอะไรมากเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆขนขึ้นรถขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้เนี่ย
อ่า
มันค่อนข้างว้าวมากนะแล้วผมผมชอบไอ้ไฟท้ายฝักข้าวโพดข้างหลังมากเลยอะ
ถูกต้อง อ่า
ผมเพิ่งบอกตามตรงคลิปเนี้ยเพิ่งได้มาจับรถจริงๆก่อนหน้านั้นทำข่าวเราเห็นแต่ภาพ
อ่า อ่า อ๋อ
พอเห็นของจริงปุ๊บก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เฮ้ยมันโดนว่ะแล้วเฉพาะไอเนี่ย
อ่าไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เขา
โอ้
คือ
ไอเนี่ยสุดไอเนี่ยสุด
คันนี้นะตาตั้มลูกเล่นลูกเล่นต้องบอกว่าโคตรเยอะ
เออ เออแล้วไม่ใช่อะไรนะ
โคตรเยอะ
ในรายละเอียดตรงนี้มันมีขึ้นด้วยว่าเราใช้ความเร็วเท่าไหร่
อืม ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ด้านซ้ายเนี้ยเพราะว่าด้านขวาเป็นมาตรวัดรอบใช่ไหมพอเปิดไฟเลี้ยวขวามันก็จะเห็นอยู่ว่าตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่ด้วย
ครับ ใช่ รอบเครื่องเท่าไหร่แล้วถูกต้องฮะ
เออแล้วก็มีระบบ cruise control อะไรต่างๆก็ขึ้นที่หน้าจอตรงกลางด้วยแล้วก็เห็นค่อนข้างชัดเจน
อ่า นอกจากคันนี้นะตั้มมันมีระบบหนึ่งที่ผมชอบมีระบบมากมายเลยคันนี้นะแบบใช้กันไม่หมดเลยมีอยู่ระบบหนึ่งนะ
ครับ อ่า อืมอืมอืม
ที่คนไทยชอบ
อ่าฮะ
ผมเองก็ชอบ นะ ระบบที่แบบเหมือนเราติดไฟแดงอยู่อยู่อยู่ด้านหลังมีคันหน้าอยู่ใช่ไหม
อ๋อรถออกแล้วเรายังไม่ได้ออกตัวมันเตือนให้
และแล้ว ถูกต้อง เผลอนะเห็นบ่อยครั้งมากนะอย่างอันเนี้ยว่าเขาเขาทำไมเขาไม่ไปวะอะไรเงี้ยแล้วโดน
อืม อืมอืม อ่า
คันหลังบีบแตร
อ่า
คันนี้เตือนให้ว่าเฮ้ยคันหน้าไปแล้วนะเว้ย
อืม อ่า
ไปได้แล้วอันนี้
เฮ้ยผมว่า
เจ๋งตรงนี้
รวมๆแบบโอเคมากแล้วก็เนี่ยผมชอบเกียร์ที่
อืมอืม นะเป็นเป็นแบบนี้ละ
เดี๋ยวนี้ สมัยนิยมนะยุคใหม่นะก็จะเป็นปุ่มเป็นอะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งแบบ
อืม ครับ ครับ
โอเค
ครับ
คือดีไซน์ทุกอย่างผมว่ามันดูลงตัวมันดูเข้ากันกับหน้ารถกับภายนอกภายในคือบางทีเนี่ยเราเห็นรถเนี่ยภายนอกอย่างหนึ่งภายในอีกอย่างหนึ่งแต่ตัวนี้เนี่ยทุกอย่างมันมันค่อนข้างที่จะ
อ่า อ่า ครับ ครับ อืม อืม อ่า
support กันหมดแล้วก็ดูดูเข้ากันทั้ง
อ่าครับ ก็พี่ตั้มสรุปมาว่า feeling การขับอ่ะ คันนี้ถือว่าโอเคถูกไหมแต่ถ้าเทียบกับของ Kia Carnival ก็จะนิดนึงนะ
นิดนึงคือคือคือไปแพ้ในเรื่องของลักษณะของตัวถังเขามากกว่านะฮะคือคันนั้นเนี่ยมันจะเตี้ยกว่าแล้วก็ยาวคันนี้มันยาวแต่สูง
นิดนึง อืม อืม ครับอ่า ครับ อืม อ่า
สิ่งที่ได้มากลับกันนั่นคือถ้าคุณต้องการใช้รถคันนี้ให้อเนกประสงค์มากขึ้นใช้ในการท่องเที่ยวเดินทางเนี่ย
ครับ อืม
นึกถึงอรรถประโยชน์ใน เอช วัน ที่มี
ครับ
มาอยู่ในคันนี้ทั้งหมดเลยนะฮะแบบนั้นเลยแล้วก็สามารถปรับเบาะใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยพื้นที่ห้องโดยสาร
อ่า อ่า ครับอ๋อ
headroom ต่างเนี่ยมันมันมันโปร่ง
สูง ครับ
แต่ในความโปร่งแบบนี้ทีแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยเวลาเราขับทำความเร็วเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
มันจะโยนไหมอะไรไหมช่วงล่างคันนี้ค่อนข้างนุ่มนวล
อืม ครับ
แต่ว่ามีความหนึบ ระดับที่แบบดีเลยแหละดีเลยแหละดีเกินตัวของมันเองอัตราเร่งเนี่ยค่อยๆมาไหลๆผมว่ารถในกลุ่มนี้จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่ต้องออกตัวแบบพรูดพราดในทันที
อืม ครับ อ่า อืม มันไม่ได้เน้นขับเร็ว
พูดเลยไม่ต้องไปนั่งนับศูนย์ถึงร้อยว่าได้เท่าไหร่
อืม ถูกต้อง
เพราะสุดท้ายคุณขับคันนี้ความเร็วมันไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ความสนุกที่มันมีเนี่ย
ถูกต้อง
พวงมาลัยที่ค่อนข้างแม่นยำมากกับช่วงล่างที่มันค่อนข้าง
เฉียบคมอืม
firm มากผมว่าตรงนี้แหละมันทำให้
ครับ
คนขับเองเนี่ย
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยรถแบบนี้เราน่าจะเป็นคนนั่ง
อืม อ่า
แต่พอมาขับปุ๊บเฮ้ย
สนุก
ไม่อยากนั่งข้างหลังอะอยากอยู่ตรงนี้มากกว่าเอ้ยมันขับสนุกมันขับสนุกแล้วก็ไปได้เรื่อยๆผมว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นที่
อยากขับ อ่า อ่า ครับผม
คันนี้มัน มันแจ่มนะเอาจริงมันแจ่มอืม
ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายใน
อ่ะ ครับ
และภายนอกดีกว่านะ
อืม
มาเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ All New Hyundai Staria คันนี้นะครับมีระบบความปลอดภัยมากมายทีเดียวนะเรามาดูกันนะครับเริ่มตั้งแต่ระบบช่วยเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ทางแยกครับ ระบบช่วยเตือนและเบรกอัตโนมัติขณะถอย ระบบช่วยเตือนอาการเหนื่อยล้าก็มีนะครับระบบช่วยเตือนและควบคุมพวงมาลัยเมื่อมีรถอยู่ในจุดมุมอับของสายตานะครับผมแล้วก็มีระบบกล้องมองภาพ จุดอับสายตานะครับผมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบป้องกันเปิดปิดประตูสไลด์ สุดท้ายฮะมีระบบเตือนให้เช็คผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับอันนี้ดีมากเลยระบบนี้นะครับจะทำงานนะครับก็เมื่อผู้ขับขี่นะครับดับเครื่องยนต์และเปิดประตูระบบจะส่งสัญญาณเตือนนะครับที่หน้าจอแสดงผลของผู้ขับขี่เพื่อป้องกันการหลงลืมเด็กอันนี้ดีมากนะครับเพราะว่า บ้านเรานะครับบางทีหลงลืมนะครับรถคันใหญ่นะฮะก็ไปหลงลืมเด็กลูกอยู่หลังรถแล้วล็อกประตูไว้นะครับอันนี้ดีอันนี้เขาช่วยเตือนตั้มครับเรามาดูกันที่รอบคันก่อนดีกว่าว่าว่า
ครับ อืมอืม
All New Hyundai Staria คันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากด้านหน้านะฮะดูการดีไซน์นะตั้มว่าไงฮะ
ครับ <laughs> โรบอคอปชัดๆแต่ไม่ใช่อะไร
นะ ครับผม
คือ แบบเนี้ยนะมันกลายเป็นข้อดีอย่างหนึ่งมันกลายเป็นภาพจำที่จำหน้าได้ชัดเจน
ครับ
โดยเฉพาะไอ้เส้นตรงเนี้ย
เส้นนี้
ที่ผมบอกว่าเหมือนโรบอคอปเนี่ยแหละเพราะไอ้เส้นตรงเนี้ยแหละแต่ไฟหน้าเขาก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ใช่ ครับ
บางคนก็สงสัยเดี๋ยวว่าเฮ้ยทำไมไฟหน้ามาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วมันจะจะจะเห็นไหมหรืออะไรไหมจริงๆแล้วแนวแนวไฟหน้าก็คือแนวไฟปกติของรถทั่วไปแหละเออแต่ผมว่า
นี่ฮะ ใช่ครับผมใช่ครับผม
มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ
ครับ
ค่อนข้างชัดเจนมากเลย
มันมีความโดดเด่น
อ่าโดดเด่น
นะครับมันมีความโดดเด่นมีการดีไซน์ที่อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นความดีไซน์ที่
อืม
ล้ำสมัยนะครับแล้วก็ดูน่ารักนะครับรถจะออกแนวทรงกลมๆหน่อย
อืม อย่างหนึ่งคือพอเขาใช้สีตรงนี้เป็นสีเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะดูกลืนๆไปนิดนึง
อืม ครับ ใช่
ทีแรกก็ดูขัดขัดตาหน่อยแต่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เข้ากันดี
อ่า ถูกต้องทั้งหมดชุดหน้านะครับไฟเนี่ยจะเป็น
เออ
แอล อี ดี ทั้งหมด
ครับ
นะครับผมมีกล้องด้านหน้าด้วยนะคันนี้คันนี้คันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศา
อ๋อเนี่ยใช่ไหม อืม ครับ
มีกล้องรอบคันเลยนะครับมีกล้องทุกทุกจุดเลยเยอะแยะไปหมดเลยกล้อง
อืม อือฮึ เหมาะมากเลยนะ
ดูด้านข้าง
เออ
หลังคารถเขามีความสูงครับอย่างที่บอกสูงกว่า
อืม
Kia Carnival ครับ สูงประมาณเมตรเก้าสิบ นะครับ
อ๋อ
เมตรเก้าสิบซึ่งน้าตั้มรู้ป่าวว่ามันมันมีข้อดีคือมันทำให้ภายในอ่ะ
มันโปร่งอ่าฮะ
ดูโปร่งดูกว้างดูดูโปร่งสบายขึ้น
อืม
แต่ แต่ บ้านเรา ห้างจอดใต้ดินเท่าไหร่นะฮะ
อ๋อบางที่เขาเมตรแปดสิบไง
บางที่เมตรห้าสิบบางที่เมตรแปดสิบ
อ่าหรือบางที่สองเมตรสิบก็แล้วแต่ก็ต้องดูเอา
ห้าง ห้างรุ่นใหม่ๆพารากอน
อ่า
นะครับเอ็มควอเทีย
อ่า
เกินเมตรเก้าสิบคันนี้เข้าได้
อ่าขึ้นได้
แต่ เซ็นทรัลลาดพร้าว
โอ้ไม่ได้ต้องเจาะข้างล่าง
ไม่ได้ เซ็นทรัลลาดพร้าว
<chuckles>
อาร์มเดอะมอลล์บางกะปิ
เออ ต้องจอดข้างล่าง
เข้าไม่ได้ครับสูงเกินนะครับนะก็อันนี้อันนี้คือก็
อ่า แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีที่จอดสำหรับรถหลังคาสูงไว้อยู่แล้วอืม
ถูกถูกต้องถูกต้องแต่เราต้องไปหาที่จอดอย่างนั้นนะไม่ใช่อยู่ดีๆขึ้นไปไม่ได้นะ
อ่า ครับ
นะมาที่ด้านข้างการดีไซน์เขานี่ดูนะตั้ม
คือมันเรียบมากเลย
ผมชอบ ผมชอบอะไรรู้ป่ะ
อืม
มือจับแบบนี้
ครับ
ปกติอ่ะ คุณต้องแบบโหต้องล้วงควักแต่เนี่ย
อ๋อ มันจับแบบนี้ก็ได้
อืม
จับแบบนี้ก็ได้
มันมันมันสบายต่อการเปิดเหนี่ยวเปิดอ่าเหนี่ยวเปิด
อ่า
ถูกไหม
แล้วนี่พอกุญแจอยู่ใกล้ๆปุ๊บมันก็ปลดล็อกเลยนะ
ถูกต้อง อ่าม
อืม
กุญแจฮะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เขาพวงพวงแล้วเขาเขาติดกันมากลัวหาย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย
นะ
ผม
กุญแจถ้าสมมุตินะตั้มมีกุญแจอยู่
ครับ
เดินมาใกล้รถรถเปิดเอง
อ๋อ
รถเปิดล็อกได้เองเลยนะครับ
ในกุญแจก็
ครับนี่
สั่งเปิดได้ทุกประตูแหละอืม
ถูกต้องนี่นะตั้มเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยดี ครับ
มันมีอย่างนี้อีกนะตั้ม
ยังไงฮะ
นะตั้มอยาก ถือของมาฮะ
อ่าอ่าอ่า
รถจอดตากแดดอย่างนี้ฮะ
อ่าอ่า
ร้อน
อ่าใช่ร้อนแม่งโคตรร้อนเลยตอนเนี้ย
ร้อนนะ ร้อน ร้อน กดค้างไว้นะตั้ม
ครับ
กดค้างไว้ฮะ กดค้างไว้ฮะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างในออกมานะ <laughs> โอ้
กดกดค้างไว้ฮะแล้วตั้มดูฮะ แน่เป็นไงเปิดทุกประตูระบายอากาศระบายความร้อน นะฮะแต่แล้วใครจะมานั่งไล่ปิด
โอ้โห เออ
นะไม่ต้องฮะ
อ่ะ
กดปิดค้างไว้ฮะ
อ๋อ
เอ้ยกดปิดค้างไว้ฮะ
<laughs> เออเว้ยเฮ้ย
เนี่ย
เข้าใจทำเข้าใจทำ
เป็นไง เป็นไงนะคันนี้มาดูที่ล้อแม็กนะ
ฮะ
เดี๋ยวเล่นของเล่นเยอะแล้วมาดูที่ล้อแม็ก
เออ
ล้อแม็กก็ให้เป็นแบบแนวเหมือนตันๆนะเหมือนแบบ
ดูเป็นลายดาวนะ
อ่า
ชื่อรุ่นก็ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ตันๆอันไหนฮะ
ชื่อรุ่นก็ชื่ออะไรนะ
Hyundai Staria
ก็สตาร์ไง
Staria นะครับอ่า
<laughs> มันเป็นดวงดาวไง
นะเป็นยางคัมโฮนะ
<laughs> อ่า
มียางคัมโฮสัญชาติเกาหลีนะฮะเนี่ย ก็รถก็สัญชาติเกาหลีก็ยางคัมโฮมาก็ถูกแล้วเนาะ
อืมเฮ้ยแต่ที่ผมชอบก็คือตัวไฟท้ายนั่นแหละอยากให้พาไปดูไฟท้ายมากเลยคือมันเป็นหลอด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 เป็นก้อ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 นเป็นฝักข้าวโพดแบบ
อืม ครับ
ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะเออ
ใช่เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก Parametric แอล
อื
อี ดี
ม
นะครับ Parametric แอล อี ดี
คือเวลาเบรกปุ๊บไฟขึ้นคือมันเห็นทั้งแผงเลยอันเนี้ยแบบ
เป็นพิกเซล นะ Parametric Pixel แอล
ล้ำดี
อี ดี แต่
อ่า ยังไงฮะ
มีแค่ตรงนี้นะตั้มนะ
ครับ
ตรงนี้ไม่ใช่นะ
อ๋อหลอกไว้เหรอหรือว่ายังไง
ครับผมตรงนี้ไม่มีไฟฮะ
อ๋อ
อ่า อันนี้ไม่มีไฟนะเพื่อนๆทำมาให้มันรับกันเฉยๆนะครับในอนาคต
อืม
เอาไปใส่ไฟเอง
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่มี นะมีแค่ตรงนี้ฮะมีแค่ตรงนี้นะฮะเวลาเปิดไฟเนาะจะสังเกตได้ว่ารอบคันนะที่เราเดินมาเนี่ย
อืม
กระจกจะมีขนาดใหญ่
อืมอ๋อใช่ข้างๆก็ใหญ่มาก
ข้างๆก็ใหญ่มากเพราะมันเป็น panoramic นะ side view
อืม
window ที่เป็นเป็นแบบขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับผมซึ่งมันมันให้ feeling ในห้องโดยสารที่ โปร่งโล่งสบายนั่นเองนะครับผม
โอ้ย
ประมาณนี้
อยากไปทำรถ camper van เลยอะ
ใช่ อยากรู้ไหมว่ามันเป็น camper van ได้ยังไง
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูที่ภายในไปครับ
อ๋อ
นะภายนอกแล้วเรามาดูภายในนะตั้ม
อ่ะครับ อืม
เป็นยังไงบ้างฮะ
อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมชอบเนี่ย
ครับ
ผมชอบดีไซน์พวงมาลัยตรงนี้มากเลยอะ
อืม
คือปกติเราจะเห็นพวงมาลัยที่เป็นสองก้านบ้างเป็นสามก้านบ้าง
สามก้านอืม
แต่อันนี้มันเป็นสี่นะแล้วเป็นขนานแบบนี้แล้วก็ใส่พวกระบบแรงต่างที่บังคับด้วยปุ่มมามี paddle shift มา
นะ multifunction ครับ
ตรงนี้คือเป็นดีไซน์ที่แบบเออมันดูสวยดีนะ
อืม ครับ
อันนี้ชอบ มีที่วางแก้ว
อ่าฮะ ครับผม
หน้าจอมาตรวัดแรงต่างเป็น
เป็น
full digital นะเกียร์ก็เป็นแบบปุ่มกดทุกอย่างเลย
ใช่ เป็น full digital ครับผม
แต่ก็มีนิดนึงว่าเนี่ยการเป็นวัสดุแบบผิวมันๆพวกนี้บางทีมันเป็นรอยนิ้วมือ
ทำไมฮะ อ๋อ
เออเป็นรอยนิ้วมือต้องคอยเช็ดกันหน่อยแค่นั้นเอง
มันเป็นรอยนิ้วมือแล้วมันก็เป็นรอยเล็บข่วนง่ายๆอืม
ใช่ แต่พูดถึงในในการใช้งานของเขาอ่ะทุกอย่างมันสะดวกมากเลยนะนอกจากตรงนี้จะใช้ควบคุมแล้ว
อืม ครับ อืม
หน้าจอตรงกลางตรงนี้เนี่ย
อืม
นอกจากเปิดดู
กล้อง
กดปรับโหมดอะไรต่างๆดูกล้องดูอะไรได้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นทัชสกรีนด้วยเนี่ยมันยังมีปุ่มที่เป็นการปรับหมุนแบบ
อ่า ครับ
manual มาให้ด้วยซึ่งตรงนี้ผมว่ามันสะดวกดีนะในการใช้งานแล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็เป็นเป็นทัชเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็นปุ่มยุบลงไป
ใช่ ถูกต้อง อืมอืม ครับ อ่า เป็นทัชเฉยๆนะฮะเนี่ย
เออผมว่าเขาทำมาค่อนข้างแบบไอ้นี่มากเลยคือคือดูตอบโจทย์แล้วดูเป็นรถแบบยุคใหม่ดี
นะครับ อ่า ครับ น่ะ นี่คันนี้มี paddle shift ให้ด้วยนะ
อ่าใช่พอดีพอดีเลยเฮ้ย
อ่านะ อันนี้คือด้านหน้าประมาณประมาณอย่างนี้ส่วนเบาะนั่งด้านหน้าเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ เบาะนี่เป็นแบบ
อันนี้ผมเปิดให้ดู
อ่า
มันเป็นแบบนั่งได้สามคนเนาะแต่
ใช่
เป็นไงคนขับ
ก็ค่อนข้างโอเคนะคือเนื้อเบาะฟองน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนุ่มมากแต่ตรงหลังตรงเนี้ยตรงหลังเนี่ยค่อนข้างค่อนข้าง
อืม อืม
support ดีผมว่าตัวเบาะเนี่ยพอดีกับตัวผมนะแต่ติอย่างหนึ่งเวลาขึ้นรถจะลำบากหน่อย
อืม ยังไงฮะ
เพราะว่ามันไม่มี
อ๋อ ไอ้ที่จับที่เหนียว
ไม่มีตัวจับตรงนี้เวลาเราขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยต้องจับที่
อ่า จับพวงมาลัย
แทนที่จะจับตรงนี้โหนขึ้นมาเพราะรถมันตัวสูงเออ
อืม ส่วนผมเนี่ย
ครับ
มันไม่มีที่เท้าแขนฝั่งฝั่งซ้าย
อ๋อใช่ใช่ตรงนี้ไม่มีอืมอืม
มันจะลำบากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไอ้คนนั่งตรงกลางนี่ก็จะดูลำบากหน่อยนึงนะ ไม่สมควรนั่งนะ
ใช่
มันเล็กหรือเกิดเบาะเนี่ยนะครับมันนั่งได้แต่มันให้เด็กนั่งอืม
จริงๆแล้วเหมือนเหมือนทำเสริมเอาไว้แหละทำเสริมเอาไว้จริงๆแล้วก็นั่งสองสองตัวเพราะว่า
ครับ ครับผมแล้วก็จุดนี้
ครับ
ไอ้จุดที่เสียบ
อ๋อ
belt อะครับผม
ตัวล็อก safety belt นี่
อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมขอฝากเลยนะ ฝาก ฝาก ถ้า ถ้าคน Hyundai Hyundai ดูอยู่ก็ฝากด้วยนะฮะ
ฮะ
ว่า เอ้ย มัน มัน ไม่รู้ ไม่รู้ มันเป็นเฉพาะคันนี้หรือเปล่า
ลาก belt มาให้ดูเลยว่าเวลาใส่แล้วมันติดปัญหายังไงใช่ไหม
เนี่ย ดูนะฮะ เนี่ย ผม ผมจะคาด belt นะ
มันจะติดขอบ
มันติดขอบเบาะเว้ยเพื่อนๆ
ตรงเนี้ยฮะ มันจะใส่ยากนิดนึง
เนี่ย มันต้อง
เออ
ขยับ เฮ้ย
แล้วขยับก็ค่อนข้างแน่นอ่า
มันเออซึ่ง ซึ่งมัน มัน มันไม่สะดวกเลยนะครับ
เออ
ตรงนี้ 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 ตรงนี้นิดนึงนะครับนิดนึง
จะจะมาใส่ตรงนี้ก็ก็ดูไม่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 น่าใช่มั้งเออ
ตรงนี้มันดันยกได้ ตรงนี้เขายกได้แต่ตรงนี้ทำไมยกไม่ได้นะฮะ
ใช่ฮะ
ลองดูฝาก ฝาก Hyundai ด้วยนะฮะ อันนี้
ฮะ
มี wireless charger ตรงนี้ได้ด้วยนะอ่าเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ
อ๋อ อ๋อตรงนี้
มี wireless charger ให้นะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ให้อยู่สองช่องนะครับ
อืม
วอลต์ สิบสอง
อ่า
โวลต์อยู่ตรงนี้หนึ่งนะครับผม
สองโวลต์ด้วย
แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะ
อืม
ไม่มีปรับแยกซ้ายขวานะ เป็นเป็นแอร์ดิจิตอลปกตินะครับผม
อ่า รวมๆก็นะประมาณเนี้ย
ปกติเดิมๆนะครับก็มีข้างบนก็จะเป็น
อืม
power door power เปิดประตูปิดประตูนะฮะ
อ่า เป็น เปิดประตูข้าง นะฮะ
นะ ปกตินะครับ เราไปดูด้านหลังกันนะไป
อ่ะไปไปไปจะสบายเกินไปแล้ว
เข้ามานั่งที่ด้านหลังนะเพื่อนๆนะเบาะ
อืม
เบาะก่อนเลยนะครับ เลื่อนได้นะครับ
มันเป็นลาน อ่า
ดึงขึ้นหน้าขึ้นหลังได้นะครับ เบาะแถวสองอันนี้นะครับ นั่งสบายไหม พอสมควร
อืม
นะครับ พอสมควรไม่ได้นุ่มมาก ผมชอบมากก็คือตรงนี้
ยังไงฮะ
มันมีปุ่มตรงนี้ให้แล้วเหมือนเหมือนเหมือนเกียร์คานิวัลเลยเหมือนคู่แข่งเลยอันนี้
อ๋อเปิดปิดตรงนี้ อืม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 
นะครับซึ่งมันดีตรงไหนพี่นี่เวลาเราเราขึ้นมาแล้ว เราอยากปิดประตูเราไม่ต้องเอื้อมอย่างนี้แล้ว
อ่า
เมื่อย
กดปุ่มเอาสะดวกดี
กด ปิดได้เลย
อ่าฮะ
นะครับ อันนี้ดีนะครับผม
ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะเบาะด้านหลังที่เขาให้มาสามแถวอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่ามันดูแน่นๆน่ะ
โอ้เนาะ
อืม
แน่นไหมฮะแน่นไหม
มันดูแน่นๆ แต่ว่าอย่างว่าฮะมันสามารถปรับการใช้งานได้
ดูดิ
แล้วก็รางตรงนี้มันขยับขึ้นมาได้แต่ผมว่านะจริงๆแล้ว
ครับ
ตรงกลางไม่ต้องมีก็ได้ และวางตรงนี้เป็นสองเบาะสองตัวพอ
เนาะ ใช่ใช่ใช่ส่วน
ก็จะกว้างๆดี
ตรงแถวสองจะมี option อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี
อืม
ปุ่มควบคุมนะครับ แรงลมแอร์นะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับเปิดปิดนะครับ
อ๋อปรับแอร์ มีช่องแอร์ตรงกลางด้วย
อยู่ตรงนี้เราควบคุมได้จากตรงนี้เลย
อืม
นะครับผมแล้วก็มี อ่า ยู เอส บี อีกสองช่องอยู่ตรงนี้
ครับ อืม
ถือว่า โอเคนะ
โปร่งแหละโปร่ง แต่ถ้าใจผมนะใจผมถ้าเกิดว่าเวลาเอารถมาใช้เองอย่างเงี้ย
ที่ อืม อืม
ผมเปลี่ยนเบาะข้างหน้าเป็นสองตัว
พอ
ตรงกลางไม่มี
เป็นกัปตันซิสนะ
อ่าประมาณอย่างนั้นเลย
ตรงกลางนี้เอาออกเหรอ
ใช่ใช่เอาออกไปเลย ขยับมาข้างหน้าอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วข้างหลังผมก็ใส่อุปกรณ์
เออ
ผมว่าถ้าใครมีไอเดียในการแบบใช้พื้นที่ตรงนี้
อืม ครับ
ผมว่าสามารถเสริมไอเดียตรงนี้ได้เยอะเลย นอกจากการพับเบาะหรือว่าการถอดเปลี่ยนเบาะอะไรต่างๆพวกนี้ทำได้เยอะทำได้เยอะ
ถูกต้อง ถูกต้อง และที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งก็คือไอ้ตรงนี้ที่เขาดีไซน์ให้กระจกมีเป็น Panoramic Size Window เนี่ยมันมีขนาดใหญ่
ครับ อืม อืม
ด้วยความที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย มันรับกับแขนพอดี
อ๋อเป็นที่วางแขนได้เลย
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังทั้งหมดอะนะครับผม
นั่นกระจกก็เปิดออกได้ด้วยใช่ไหม
กระจกเปิดได้ครับเนี่ยเปิดได้ครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
เปิดได้นะครับอันนี้ดีอันนี้ดีเลยนะครับอันนี้ดีเลย
โอ้จริงๆทำเป็นวี
อืม
ไอ พี ได้เลยนะ
ครับผม
สะดวกดี
อันนี้สุดยอดดีมากนะครับด้านหลังก็ยังมี
เออ
ยู เอส บี ให้อีกนะครับผมอ่า
ผมว่าในความอเนกประสงค์ของคันนี้ผมว่าได้เกินร้อยอ่ะ
ประมาณนี้
จริง
ใช่
แล้วเรื่องของการขับที่โอเคด้วย
ความอเนกประสงค์มันยังไม่หมดนะตั้ม
ยังยังมีอีกเหรอ
มันสามารถอย่างที่ตั้มบอก
อ่า
เป็น car camp ได้เดี๋ยวเรามาลองพับเบาะกันดูว่ามันจะบรรทุกของได้เยอะขนาดไหนแล้วมันก็จะ
อ๋อ
เป็นที่นอนให้เราได้หรือเปล่า
อ่า
นะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่า ลอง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 
ไป โอ้โหตั้มพับเบาะเรียบร้อยแล้ว
ดูนะ
ก็คือถ้าเรามันมีที่นอนนะเนาะ
อืม
เอามาปูนะครับตรงนี้ นะเอามาปูนอนเลยเนี่ย
คือพอเราพับแล้วเนี่ย
นอนได้เลยนะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเรียบเสมอกันหมดเลยเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นช่องว่างของเบาะที่มันห่างกันอยู่แค่นั้นเองแต่เวลาถ้าคุณจะเอาไปใส่เบาะนอนอะไรพวกเนี้ยมีแผ่นรอง
เออ นี่ไง เนี่ย ใช่ ครับ
ตัวนี้ทีนึงแล้วก็ปูด้วยที่นอนอีกทีก็นอนได้ละ
ได้เลย เพื่อนๆคิดดูดิเอาไปจอดนอนริมบึงนะริมเลคริมหาดนะแล้วก็
อืม
แล้วก็เป็นกระจก panoramic ใหญ่ๆอย่างนี้นะนอนชมวิวชมดาวนะครับแล้วมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับโอ้ย
อ่า อืม แต่จริงๆตรงเนี้ยเราสามารถดันให้มันชิดกันก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่ได้ล็อกอยู่แค่นั้นเองเออแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าภายในห้องโดยสารแบบเนี้ยทำเป็นที่นงที่นอนอะไรได้
สบาย ได้ได้ได้ ใช่ ด้วยความที่เขาสูง
อืม
เห็นไหมนั่งเนี่ยเนี่ยผม
นี่คือนี่คือเราตัวสูงทั้งคู่นะ
เออเนี่ยผมนั่งผมนั่งเอนหลังนิดเดียวเองไม่เออไม่ชนแล้วนั่งสบายเลย
<laughs> อ่า ก็ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ทำได้
เฮ้ยความอเนกประสงค์เขาเนี่ยผมบอกเลยเลยว่าความอเนกประสงค์ของของภายในของอ่า All New Hyundai Staria คันนี้นะครับผมเหนือกว่าคู่แข่งอย่าง Kia Carnival ผมฟันธงเลย
อ้าวมากมากมากกว่าแน่นอนแล้วก็นี่มีช่อง
อืม
ยู เอส บี ข้างหลังตรงนี้เพิ่มให้อีกนะ
ถูกต้องนี่ ครับผม
เออ
เอออันนี้อันนี้อันนี้ Hyundai Staria คันนี้นะกินขาด
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
นะครับผม อืม
อันนี้ความอเนกประสงค์นี่เหลือเฟือเลยสบาย
ครับผม สำหรับฟังก์ชันการพับเบาะเนาะนะเดี๋ยวเรามาลองดูไหมนะตั้มว่าถ้ามันเป็นแคมปิ้งได้แล้วเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนๆที่ไม่ไม่ได้ไปใช้แคมปิ้งเนี่ย
อืม อ่า
อยากบรรทุกของอ่ะ
อ๋อโอ้เหลือเฟือ
มันจะใส่มันจะใส่อะไรได้เยอะขนาดไหน
จะโชว์ใช่ไหม
โชว์โชว์โชว์ให้เห็นกันไปเลย
อ่าไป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 
เรียบร้อยแล้วฮะนะตั้มครับนะเป็นไง
ครับ แล้วราคาล่ะเท่าไหร่คนอยากรู้กัน
ราคานะครับมีอยู่สองรุ่นนะครับสำหรับ All New Hyundai Staria คันนี้นะครับเป็นรุ่น
ครับ อือ
S กับ เอส อี แอล
อ่า
นะครับรุ่นเริ่มต้นครับรุ่น S จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ตัวนี้ครับ เอสอีแอล
ตัวท็อปเลยอ่าฮะ
นะครับหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ตีซะสองล้านนั่นแหละ
นะครับ สองล้านนั่นแหละครับผมที่สำคัญฮะราคาดี
เออ อืม
เหนือคู่แข่งอย่าง Kia Carnival
อ่า
นะครับ Kia Carnival เขาจะเริ่มต้นที่สองล้าน
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบของ All New Hyundai Staria
ก็ นำ นำเข้าจากเกาหลีเหมือนกันมาทั้งลำเลย
ครับผม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนเราพับเบาะไปขนาดนี้เนี่ย
นะ เอ้า
มันจะใส่อะไรได้บ้างเนี่ยอยากรู้จัง
เดี๋ยวผมทำให้ดูไหมนะตั้ม
ยังไง
นับ
อ่า
นับ
สามสองหนึ่งเฮ้ยโอ้โห
โอ้ ยเป็นยังไงครับผม
เดี๋ยว นี่มันหนังไทยชัด
นี่มาเนี่ยใส่
ๆเออ
SUP board ได้นะครับโอ้โห
อ่า โอ้ยซับนี่ยาวนะ
SUP board ยาวมากนะ
อืม
อันนี้เราเอาลงมาแล้ว
เป็นพ็อป
อืมเป็น prop นะครับเรา
<laughs> ใครจะปั่นตอนนี้
คือใส่อะใส่ได้
อืม
แต่ขี้เกียจ
เออ
โอเคนะ
โอ้แต่นี่ยาวนะเพราะว่าซับตัวนี้มันยาวเกือบสามเมตรอ่ะเออ
<laughs> อันนี้ยาว ใช่ ใหญ่เลย
ก็เสียบได้สุดพอดีเลยตรงนี้ก็ประตูก็ปิดได้
ครับผม ถูกต้องครับ
โอ้โหเหลือเฟือ
ยังไงครับผมมีเวทมนต์ <laughs>
โอ้โหที่สุดจริงๆเลยยกให้ยกให้เลยแหมยังไงกันต่อดีมาถึงนี่แล้วอ่ะก็ต้องลุยกันสักนิดมาเออ
เอาเอา
นะ
เอางั้นเลย
เออ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวลอง
อ้าวเดี๋ยวขอบคุณสถานที่เขาก่อนนี่เรามาที่ไหนกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ บึงไมตรีจิต
อ่า
นั่นอยู่แถวไหนพี่
อยู่ตรงอ่าหนองจอกนะขับออกมาทางถนนอะไรนะมิตรไมตรีอะไรเนี่ยแหละ
อ่า อ่ำ ทางทางทางฝั่งรังสิตได้เหมือนกัน
แต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเยอะง่ายที่สุดคือเปิด Google Map แล้วพิมพ์คำว่าเอ่อ
บึงไมตรีจิต
บึงไมตรีจิต
นะครับอ่ะเอื้อเฟื้อสถานที่นะครับผมขอขอบคุณด้วยนะครับผม
มาถูกแน่นอนนะฮะ ครับ แล้วก็คาบัดดี้ด้วย
คาบัดดี้โอ้
ครับ นะแอปพลิเคชันสำหรับคนรักรถนะ
ครับผม
ทุกเรื่องรถจบในแอปเดียว
ไป
นี่ Car Buddy นะฮะ
นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe นะครับ
กดกระดิ่งติดตามกันด้วย
ถูกต้องฮะเราจะได้มีรถใหม่ๆนะครับเวลาเรามีรถใหม่ๆอัปเดตขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมนะฮะเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าอยากเห็นอะไรอยากให้เราทำอะไรนะฮะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะเดี๋ยวเรา
อ่า จะได้ รู้ได้ทันทีเลยนะครับผม อืม อ่ะ
ไปเล่นกันเดี๋ยว
ไปดิ
เฮ้ยเล่นยังไงเล่นยังไงวะ
รอไหมล่ะไป โอเคไป
ไปไปพี่
เออ
เอาจริงเหรอนะ
โอ้ยมาขนาดนี้แล้วโหลุยเต็มที่
เฮ้ย
ฮะ
กางเกงยีนเท้าใบนะ
มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเล่นน้ำใครเขาแต่งตัวลงเล่นน้ำกัน
จริงเหรอ เฮ้ย จริงเหรอวะ
เอ อ
ยังไงนะ
เฮ้ยบอกแล้วลูกผู้ชาย
ยังไงอะ
ยืดได้หดได้ไปแล้วเว้ย
ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมตามน้าตั้มไปก่อนนะครับไปแล้วครับ